เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามงมาเปิดหนึ่ง ยก ปักเขาให้เรียบร้อย แต่คิดว่ามีแน่นอนนะครับ เอายกขึ้นมา ปักเขาให้มาแล้วโอ้โห เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย เอาเสือไป กบเปิดหนึ่งยกสองเจ้ากบปักเขาให้มาแล้วโอ้โหมาจังเลยครับข้างหลังเนี่ย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ มีอะไรให้รับใช้ก็แจ้งบอกข่าวได้นะครับ ทาง กับป๋าโยนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองต้นพวกว่าไงปักเรียบร้อย เอายกเข้ามา มองมาเอาโดนเกี่ยวอะไรครับ0-3ครับถ้าใส่เสื้อสีเขียวมุมฝั่งซ้ายใกล้เสื้อลายนะครับเป็นป๋าแว่นซีโอนะครับ เอายกขึ้นมาเจ้าต้นฟุกเตะเรียบร้อย3-0นะครับต้นฟุกยังนำอยู่เสือไปเอาเจ้า ไปแล้วครับ เจ้ากบนะว่าเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วนะครับตอนนี้
สไตล์เลย ความแตกต่างกันเลยครับ
เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เอาเรียบร้อย0-5นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกปักเข้าให้เรียบร้อย5-0นะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย0-5นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าให้โอ้โห ยกหน้าตาข่ายเตะหัวเสานะครับ เตะหักคอไก่นะครับแล้วใครจะไปเกี่ยวหรอครับแบบนี้ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอายกล้นมาอยู่ที่ต้นฟุกปักเข้าให้โอ้ ปักเขาให้โอ้โห0-6อยู่ที่ว่าแต้ม แรกจะมาตอนไหนนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเข้าให้เรียบร้อย 6-0นะครับ 0-6นะครับ เอา มาแล้วครับแต้มหนึ่งมาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ ลูกเสิร์ฟเจ้ากบนวะได้มาจากการเสิร์ฟ1แต้มนะครับ บ่าแว่นลงเตะไปแล้วนะครับแพ้ไปแล้วนะครับ เอาเจ้าต้นฟุกแตกลูกที่2นะครับ2-6นะครับห่างกัน4แต้มนะครับ แต่ก็ออกนะครับ6-2ครับเอาแล้วครับเจ้ากบปักเขาให้โอ้โห2-6นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก โอ้ถือว่าเตะดีนะครับเจ้าต้นฟุกสารคามเปิดได้นี่คือเตะได้แน่นอน6-2นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอากระถือเอาเจ้ากบนะว่า พลาดในการลูกทำนะครับ7-2นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอาแล้วต้นฟุกเกี่ยวได้ต้นฟุกว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอาไปแล้วครับ เป็น9-2แล้วครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้ากบเตะเรียบร้อยไหมเตะใส่เน็ตอีกแล้วครับไปแล้วครับ10-2นะครับเจ้าต้นฟุกเสิร์ฟมากบเปิดหนึ่งเอายกเจ้ากบปักเข้าให้ เอาเปิดหนึ่งยกสองต้นฟุกปักเข้าให้มาแล้ว เอาปักเรียบร้อย2-10นะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเปิดหนึ่งยก จันแบ็กไปดูโอ้โหเจ้าต้นฟุกเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ เอาเจ้ากบเกี่ยวได้ยกขึ้นไป ปักเข้าให้ ได้แล้วครับ1แต้มเป็น3-10นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกปักเข้าให้เรียบร้อย
10ข้อดีครับ
11-3นะครับตะกร้อลงหัวมุมด้วยนะครับ
3-11 ส่งได้ครับ
3-11นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาต้นพุกเตะมาเรียบร้อย
3
11-3นะครับ เอาเปิดเอา ไปแล้วครับ12-3นะครับ แต่เดียวเกมไม่เกมนะครับ12-3เปิดหนึ่งเอายก
12
เตะเอาเตะใส่เน็ตจบเกมนะครับ
3-3 คะแนนเด่นกับนักกีฬาผิดเกมครับ
ต้นพุกสารคามเอาชนะกบเดวานครไปด้วยสกอร์ 13-3นะครับ จบไปแล้วนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ